นี่แหละครับเวลาเดินทางไปทำงานนะ เวลาให้อาหารในฟาร์มเสร็จแล้วก็ประมาณสักเก้าโมงครึ่งสิบโมงก็ ใช้รถเป็นรถเหมือนรถกอล์ฟอะนะ ก็ขับเดินทางไปทำงานก็ที่ทำงานก็อยู่ข้างนอกนะไม่ไม่ไกลนะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลอยู่ในระหว่างนี้ในเกณฑ์นี้ก็ขับรถ กอล์ฟออกไปนะพ่วงอังคาร่าออกไปแล้วก็ใส่ของนะพวกอุปกรณ์ ตกแต่งบ้านตัดกิ่งไม้พวกเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยแหละนะแล้วขับ ขึ้นไปหน้างาน ก็จะเห็นแคมป์เห็นใน ฟาร์มผักสวนผักต่างๆแล้วก็โรงงานต่างๆ เป็นลักษณะนี้แหละนะ แล้วก็ ผ่านสวนผลไม้อะไรต่างๆ ก็หน้างานก็เป็นประมาณนี้ ก็อัปเดตให้ดูนะก็ไม่ไม่รู้ว่าจะ ทำคลิปแบบไหนผมก็บางทีก็ ทำลงไปแต่นะเผื่อคนอื่นจะได้เห็นภาพเห็นบรรยากาศด้วย ประเทศอิสราเอลนะทางที่ผมอยู่มันก็ ทางตูเมอร์นะก็คือก็ร้อนๆหน่อยนะแล้วก็แดดก็ค่อนข้างแรง อุณหภูมิก็สูงก็มีทั้งร้อนทั้งหนาวเย็นนี่แหละปะปนกันไปนะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเพราะว่าเป็นพื้นที่ทะเลทรายนะก็จะเป็นประมาณ ร้อนหนาวปะปนกัน